วันนี้ก็เป็น วันศาสตร์ของเรานะไหว้บรรพบุรุษนะก็คือ ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้พ่อไหว้แม่นะที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะนี่ก็เป็นพิธีการของพวกเรา นะ น้าเล็กไม่เคยมาเลยฮะนี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาร่วม พิธีกรรมนี้นะฮะ
อ้าว
นี่
ล้างมือล้างมือ
ดูพี่สาวป้า นะ ป้าติ๋วนะ ป้าปุงป้ายูนโน่น
พ่อเลิศแม่ข้ามพ่ออ้อสมศักดิ์ได้แก้ว
นะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ก็ มีการ เตรียม กับข้าวปลาอาหารนะมาดูว่าขนมนมเนยนะเครื่องดื่มต่างๆนะมีเหล้ามี เบียร์มีน้ำหวานต่างๆนี่ฮะ
น้องกับแอ้มื้อนี้กันมาพาน
นี่นะ
หลายลงหลายหลายแล้ว
ญาติเรา ที่รู้จักก็เรียกมากินหมดแล้วฮะนะ
ตาใหญ่เด้อ
นามสกุลสารพีนามสกุลอุทุมนามสกุลสตปา
มา
มา
มาก็
แม่หนุ่ม
พ่อ จลาดสารพีแม่หนมสารพี
สมศักดิ์ดาแก้ว
อาจารย์สมศักดิ์ดาแก้วเด้อ
แม่ใหญ่ปัง
กินน้ำกันมากินน้ำกัน
พ่อใหญ่จันสารพีแล้ว
อดอยู่ยา
พ่อใหญ่จันไม่ใหญ่อ้วน
แม่อ้วนอุทุม
ลุงคม
ราคาลุง ลุงคมอุทุมราคา
ไหนก็
ยายปัด
ลุงจ้อมราคายายมัด
ยายมัด
ยายมัด
แม่มาแม่ผู้ใดว่าแม่
ผู้ใดนะ ตูปง่องอะไรเนี่ย มากินน้ำกันมากินน้ำกัน ยายนี่
ตูปง่องมูนั่น
ผู้ใหญ่อุ้ยผู้ใหญ่อุ้ย
ผู้ใหญ่อุ้ยตาน้อย
มากินน้ำกัน
ยายแพง
เอาแพงเอาที่น้อยวะ มากินน้ำกัน
อาเพแม่ใหญ่
มา
แม่ใหญ่ ธรรมนา
มา
พ่อใหญ่นั่นนะแม่มูนั่น
อ้าวบัดนี้
เอ้า
ไปที่นี่
เอาละพ่อ
ไป
เอาเบียร์เบียร์เบียร์
ผู้ใดมักเบียร์ผู้ใดมักเราเอาเด้อผู้ใดมักเราขาวเอาเด้อ เอาเบียร์เบียร์
อยากเราเบียร์
เรื่อยๆ
ว่าไปเรื่อยๆคนเรื่อย
สามเตือเดี๋ยวจะคอย
น้ำหมอเท่น้ำคอย ไหเหล่าไหเหล่าไหเท่
นี่ห้องพี่เหรอ
40ตัวเท่หรอเดี๋ยว50
เบนไม่ใช่จะเทสามครั้งแล้วก็เดี๋ยวก็เรียกมาอีก
เออให้คนกินก่อนเออเทก่อนเออน้ำหวานเออมา
มาน้ำหวานน้ำโค้ก
เด้อ
มากินเด้อ
ผู้ใดมักอันใดก็กินเด้อนั่นอันใดก็มีเด้
กับข้าวก็มีทั้งกอยทั้งมั่นหอยยายหนมมาขนาดปลาย่าง
อหมู อัญชลี
โอ้ยปีนี้รวยรวยรวยมีแต่ของดีๆ
ปลาย่างแล้วก็ขนมนี่ก้อยกุ้งเด้อนี่
ด้วยยังว่า ก้อยกุ้ง โอ
โอ้ยข้องมักของมักยายหนมเด้อนะ
ได้เอาก้อยกุ้งมา
อ้าว
แม่เอามา
เอาไหน
ใส่หมูกรอบ
นี่นี่นี่หมูกรอบหมูกรอบก็มี
โอ้ยได้หมูกรอบแล้วก็ไอ้แล้วก็ไอ้หมูโอ้นี่
ไก่เนื้อย่าง
ไอ้ตัวนี้ไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อนี่หมูย่างแซ่บๆเด้อเนี่ยมากินน้ำกัน ผู้ใดมักกล้วยมักสมเด้อเนี่ยเนี่ยกล้วยสม
นี่ปลา ปลา
ต้ม กล้วย
โอ้ยข้าวต้มเนี่ย
ยายหนมไม่หนมมาก มาต้องเอาไปเสือกินได้ยายหนมเด้อมากินเลย
เออ
พี่เนา
หายแห้ง
ปลาดุกย่างยายหนมมักเลยเนี่ย
แล้วก็มันบูดน่ะ
เนี่ยมันผู้ใดไอ้มันเทียน
เลือกเลย
มันหอยนี่มันหอยมันหอย
มัก
มาอีกเด้อ
มา
เอาอีก
แม่มาอีกเด้
อีกยกมา
อมามา
เอาเด้อมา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 กินน้ำกันเด้อ
ตา ยายปรังตาจันยายอ้วนอุดหนุนพ่อ
มา
ตลาด
ทีละก้าวมาแล้วเขามาเขามา
สารพีแม่นมสารพีพ่อเสวย นายล้วนสารบาน
มาเจ้า เจ้า
ตาอยู่นาแนมมา
เจ้าเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรนะมาทางมานั่งทานแถวนี้กับมา
แม่สัมภเวสีบันไดมามาเด้อ
ยามาพ่อได้หายามาพ่อกัน
มามากินโลดมากินโลด มากินน้ำ
กินด้วยกันเด้อ
บ่หวงบ่หวง
มา
มามา
เปิดโอกาส
ใจ
เออจะผู้ไม่ซื้อผู้ไม่ซื้อเลยมาพ่อจะไปกินเด้อ
มาผู้บ่มีซื้อก็มาเด้อมากินน้ำกัน
มา
เอา
เพราะว่าจำซื้อไม่ได้ ลงชื่อลงเสียง
ลงซื้อลงเสียงจำบ่ได้มาดิ
จังไหนก็ให้โชคให้ลาบเด้อนะให้โชคให้ลาบให้
โชคให้ลาภ
เดินทางไปเซมาเซ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
บ่
นี่เงินนี่กระบัก
4-5 ใบ
ล้านเด้อ
โอ้ได้เงินหลายเด้อน่ะมีทั้งเงินมีทั้งโอ้โห
บ่นับเงินแสน
เอาเมาโอ้ยผู้ใดอยากกิน
แสนแลนเข้าบ้านลูกหลานแสนเงินล้านแลนเข้าเฮือนลูกหลาน
เอา เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ให้อุดมสมบูรณ์นะ
หน้ากับมันเก่าเห็นมันก็ให้มันได้มัน
โอ้ยมันหลายเลย นี่นะ
เฮ้ยเห็นมันเน่าไหน มันว่าเน่ากับพ่อกู้
เผากู้เผากู้
เอาไอ้ท่านไหน
ราคา2.80 บาทดอก
โอเคอ่ะครั้งที่สาม
เอาครั้งที่สามแล้วมาเอามาเอาอีกเด้อกินเบียร์เด้อมาเด้อ
ยายตา
กับเขาหลายๆเด้อเนี่ย
ตึกแอมเด้อตึกแอม
ผู้ใดผ่านมามาเด้อมากินเด้อ
ตาเด้อ
ล้างไม้ล้างมือน้ำหวาน
มีหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
ผลไม้
เราแดง
โบจะนับเลย
อันน้ำเขียว
พอออกกินเรารีบบ่ได้พอออก
พอแล้ว
เราหมักนี่เนาะเอามา
บ่มีสั่ง
บ่มีสร้างบ่มีรี
ผู้ใดมักเบียร์กับมาเด้อนะเอิ้นมากินสุคนแหละย่างพานน่ะมาโลด
ยายก็ตอบข้างๆมา
มามามา
ปีนี้ให้อุดมสมบูรณ์ให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อ
ปีนี้
เจ้า
เขางามในเรียงบ้าน
อาจารย์
เขาก็งามนะ
เขาก็งาม ผลก็ดีเขาก็งาม
มันกันโอ้ยหัวอะไรหัวใหญ่ครับ
โอ้ปีละสี่เทื่อ
กูซี่เทื่อแล้วหมอแดงกูสามเทื่อแล้ว ให้กูละบอกละมือละมือ
นี่เลยสองเดือนกับท่านยากเขาเรียกกับกู
ปลาได้สากันโอ้ยตัวใหญ่ครับหลายครับ
ตามอยู่พันถ้วยยาลาถ้วยเด้อ
ปลาดินปลาดิน
ปลานิน
เอาไปเอาอันนั้นลูกมาเอาไอ้หางตองมาเดี๋ยวส่ง
มา อาหารตองที่บริสุทธิ์
ตัดเอาใบกล้วยมาหางมันจะสองสามกันเหมือนมัน
เดี๋ยวส่งทางเพิ่นเพิ่นสิกลับบ้าน
อย่าให้มันขาดเด้อบริสุทธิ์
ได้บัดนี้
กินแล้วห่อกินแล้วห่อไปย่าน
ผู้บ่ได้มา
เอาไปฝาก
เอาไปฝากลูกหลาน
มือเจ้าก็ไปกินอยู่วัดอีกเด้อ
มื้อเช้าก็พากันไป
วัดอยู่วัด
วัดน้ำว่าลูกหลานเดินทุกคนนั่นล่ะไป
เออไล่จนคันคอเจ็บคอที่เอินน้อง
กินเบียร์บ่
เอาดิจักจอกหนึ่งเด้อ
ก็เอาน้ำเปล่าไป
ถอดก่อนก็ได้
เอ้ยเด้อบัดนี้ผู้ใดบ่ได้มาก็ห่อไปฝากไป
ไปฝากเด้อเพื่อยางเดินทางไกลหิวก็ได้กินน้ำทาง
ห่อไปกินบ้านห่อไปกินบ้าน
โอ้ยกอยก็มีเนาะกอยก็
มีอาก้อยกุ้ง
ยา
มันก้อยผัดไทย
เขาเมาโกเด้อ
ข้าวต้มข้าวต้มเอาไป
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ลอยเด้อยายหนมมาขนาด
กล้วยกล้วย
จะเอามาก้อยอยู่บ่เนี่ยตรง
กล้วย
นี่ลาบ
ก้อยกุ้ง
เอามันนะมันนะเอามันนะ
มันแล้ว
มันนะ
มันกับมัน
เอาปลาดุกอ่ะปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกเออ
เอาให้แล้วให้แล้ว
เอาให้ไปโตไป
เอาปลาดุกเป็นโตไปเลยเอา
แล้วก็อันนี้
ไก่
เอาเดี๋ยว
กรอบเลยประมาณนั้น
เอาเนี่ยเอามา
หมูย่างไก่ย่าง
โอ้มาคู่มาเลยคู่มายายหนมบ่ได้กินบ่ได้ได้บ่ได้เกี่ยวมาก็แล้วได้
เก่งไง
เอาเนี่ยเขาเมาเว้ยเนี่ยเขาเมาแห้งๆเว้ยเว้ยมาเกี่ยวเขาเกี่ยวเอาไป
ทาง
เอาลองไป
เอาได้ย่าง แล้วด่างไปล้างไม้ล้าง
อ่า
เอาถือไปเบิดเลยเทิงแก้วเทิง แก้วเรา
ไป ไปว่าง
ไปเท เปิดต้นอีกเลยบ่ได้เปิด เปิดไลฟ์ขวดแล้วล่ะ
เออ
ไป
เอาถือ
ส่งตอนนี้เอาไปส่ง
มาส่ง
ฮะก็ เมื่อเรียกมากินเสร็จแล้วก็เอาไปส่งทาง ส่ง อ๋อนี่ฮะก็ไว้หน้าบ้านนี่แหละนะส่งทาง
เด้อบานนี่หาคนเอาเด้อบาน
ปู่ย่าตายายก็จะได้หอบได้หิ้วได้ พกห่อกลับไปกินนะ นาเล็กลินเบียร์ให้เลยอ้าวมา อ้าวกินเด้อ
40เด้อพ่อใหญ่ลี่เอ้ย
นี่ นี่ฮะ
เบอร์กินเหล้า
นี่ฮะ
เหล้าขาว
นี่วันนี้ได้มาทำบุญร่วมกับพี่ๆทุกคนนะ เป็นครั้งแรกของน้าเล็กด้วย
เจ้าสร้างนางแถวนี้แหละเจ้า
ก็มีโอกาสได้กลับบ้านมาเนี่ยนะ
บ้านนี้ก็อันนี้ให้เงินส่งทางเด้อนี่ค่ารถค่าลา
อ่ะก็ พามาชมพิธีกรรมไหว้ งานบุญศาสตร์นะบุญ ไหว้บรรพบุรุษของพวกเรานะ จากเซ่นไหว้ก็ นะ พี่ๆก็นั่งรวมกันกินกันเนี่ยแหละฮะ ของเซ่นไหว้หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะก็กินได้
มันตัวท่านตุกเอามานี่เราว่างแล้ว
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ